สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะ Bru min Channel ค่ะ ช่องนี้ก็จะมีคลิปกีฬาบีบีกัน ตกปลาและอื่นอีกมากมายให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามให้นะคะ หลับตาจิ้มจิ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อ่า เอาแล้วนะครับเอาแล้วเอาแล้ว ลงแล้วลงแล้วพี่กำลังถ่าย ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวใจเย็น อยู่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  เอาเลยนะ อุ้ย พันต่อเขาแล้ว ติดต่อเลยนี่ โอ้ย เข้าต่อไปแล้ว กระชากอย่างแรงเลย ไม่ออกว่ะ ลึกลึก ประมาณเจ็ดเมตรอ่ะ ไม่มั่นใจแล้วสหลุดแล้วมั้ง จะติดต่ออย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วสะบัดขาด เอาขาดก็ขาด อ้าวอยู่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  อยู่นะครับอยู่อยู่อยู่ โอ้ อยู่นะครับ เย้ <laughs> หมูเฮา ได้แล้วเด้อ สายสวยนะ เอา อย่าพูดไปอย่าพูดไปอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเขาจะรู้ อย่าพูดไป เบิร์ดมันจะขาดไหมน่ะ อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะรู้
ขาขาด
เหลือไหมพี่เกียรติอะ
ยังอยู่ เบิร์ดเอาไปด้วยดิ
รถเอาไปพี่ไป
เอาไปด้วยเอาไปด้วย กลัว กลัวมันขาด
โอ้ยมันขาขาดไปแล้วเขียด
ไม่เหลือไม่เกียรติพี่
ยังอยู่
ได้หลายไม้
<laughs> ไม่รู้ว่าปลาหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ ตึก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 อยู่นะ นี่เป็นปลาหรือเปล่านะครับ ตะกี้นี้ติดต่อนะครับ พอดีผมใส่สาย สามสิบปอนด์นะครับ กะทีแรกว่ามันติดต่อเอาไม่ออก กะว่าจะอัดให้ขาดเลยนะครับ ดึงให้ขาดเลย ดันหลุดจากตอครับปลาไม่หลุดด้วย
อย่างงอแงนะคะ ต้องอดทนนะคะ เนาะ เนาะ ต้องอดทน เจ็บปะเจ็บปะ